สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านนะครับ วันนี้มาส่งงานชุดรางนะครับ ชุดนี้มีประมาณ ยี่สิบ หน่อยๆนะครับ ก็มีทั้งรางกลมรางเหลี่ยมนะครับ ชุดนี้ จัดส่งให้วันนี้ทั้งหมดพอดีเมื่อวานวันจันทร์ไปรษณีย์หยุดนะครับ วันนี้วันอังคารนะครับเปิดปกตินะครับ เลยจัดส่งให้วันนี้นะครับ ก็แจ้งลูกค้าไปเรียบร้อยนะครับ มีทั้งโอนทั้งเก็บปลายทางนะครับ ชุดนี้ ส่วนมากจะเป็นปีกโรลเลอร์นะครับ ล้อโรลเลอร์ยังไม่ได้ใส่นะครับ เดี๋ยวแพ็คจัดส่งแล้วก็ใส่ชุดล้อให้นะครับ ชุดนี้มีก็มีทั้งรางกลมรางเหลี่ยม แล้วก็รางสเปคเดียวขอบกระจก สเปคเดียวขอบกระจกก็จะเบา เบาหน่อยนะครับ น้ำหนักก็อยู่ประมาณ โลสามโลสี่ ถ้าเป็นแบบกลมกับเหลี่ยมตันนี่ก็จะอยู่ประมาณโลหกโลเจ็ด ประมาณนี้นะครับ ความยาวของรางก็ตามที่ลูกค้าสั่งนะครับ มีเมตรยี่เมตรสามเมตรสี่ราคาเดียวกัน ต้องการแบบไหนสั่งได้ แล้วก็ จะเป็น ระยะชักนะครับ ก็สั่งได้เหมือนกันนะครับ ต้องการชักเท่าไหร่สั่งมาได้เลย จะเป็นไกเซฟนกทุก ตัวนะครับ ชุดนี้ เดี๋ยวผมให้ดูงานใกล้ๆนะครับ ราคาชุดนี้ก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ ก็จะมีรางไกเซฟนก ปีกโรลเลอร์ แล้วก็ขาแถมขาจับท่อ พี วี ซี ลูกดอกให้หนึ่งลูกนะครับ มืดหน่อยนะครับ แสงมัน ไม่เข้านะครับ ประมาณนี้นะครับ ไกเป็นฝังรางทุกตัวนะครับ ปีกส่วนมากจะเป็น สี่สิบห้า แบบเสริมยาง ลดน้ำหนักให้ทุกรางนะครับตัวนี้ สนใจก็ทักมาสอบถามได้นะครับ ชุดรางอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย เป็นปีกโรลเลอร์ ถ้าเป็นปีกค้างคาวจะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ก็จะแถมขาจับท่อ พี วี ซี ให้แล้วก็ลูกดอกหนึ่งลูกนะครับ ชุดนี้ สนใจก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ ที่ ไอ ดี ไลน์ หรือว่าเบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า ศูนย์ สอง หก สาม สาม แปด นะครับ อีกเบอร์หนึ่งก็จะเป็น ศูนย์ เก้า สอง เก้า สี่ หก สอง ห้า เก้า เก้า นะครับ หรือว่าจะทักเข้ามาที่ Facebook ผมก็ได้นะครับ Facebook ผมจะชื่อวิษณุชาวเวียงนะครับ เดี๋ยวให้ดูรางขอบกระจกก็ประมาณนี้นะครับ มีรูตรงกลางนะครับ สเปคเดียวกับรางขอบกระจกที่ยัดไม้นะครับตัวนี้ ความกว้างจะอยู่ที่ สิบหก มิล ความสูงอยู่ที่ ยี่สิบห้า มิล ใส่ลูกดอกได้ สี่ถึงห้า มิลนะครับ รางขอบกระจกนะครับ สนใจก็ทักเข้ามาสอบถามได้ ฝากกดไลค์ กดติดตามช่อง YouTube ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ